ทางรายการ The People Show ของเรานะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะยกขบวนนะคะ ไปยังวัดหนองเด่นตำบลสุขเดือน
ค่ะ
ห้า อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเพิ่งจะจัดประเพณีโบราณยกธงนะคะในวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์นะคะ
หือ
ให้ชมกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าปีนี้นะคึกคักเกินคาดค่ะ เมื่อสายลมสงกรานต์พร้อมแสงแดดอ่อนๆปะทะกับเสียงหัวเราะของชาวบ้านนะคะ เราก็จะได้เห็นธงสีสันฉูดฉาดค่ะ
ค่ะ
ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสาอย่างสง่าผ่าเผยนะคะ ท่ามกลางเสียงกลองยาวและเสียงโหวกเวกของผู้ชมที่ล้อมรอบวัดนะคะ ชาวบ้านในชุดพื้นเมืองร่วมแรงร่วมใจกันยกธงเน้นความสามัคคีชาวต่างถิ่นนะคะ เห็นนี่ก็โอ้โหกันเลยทีเดียวนะคะ ทั้งสนุกทั้งอบอุ่นใจค่ะ
ประเพณียกธงนะครับก็จะเป็นประเพณีที่เกิดขึ้นวันสุดท้ายของประเพณีวันสงกรานต์นะครับเป็นกุศโลบายของพี่น้องชาวลาวข้างนะครับที่ให้ทุกคนได้มารวมกันแสดงถึงความเคารพ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในกิจกรรมก็จะมีการรดน้ำดำหัวขอพรนะครับส่งน้ำพระนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมขนทรายเข้าวัดก่อพระเจดีย์ทรายและสุดท้ายก็เราจะมาช่วยกันยกธงครับการยกธงก็แสดงถึงวันสิ้นสุดประเพณีสงกรานต์นะครับในประเพณียกธงเนี่ยก็จะมีกิจกรรมสนุกสนานด้วยนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกันว่าธงของใครจะสวยธงของใครจะยาวนะครับในระหว่างก่อนการที่จะมาถึงประเพณียกธงนะครับมันก็จะมีการร่วมไม้ร่วมมือนะครับแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในชุมชนนะครับเราต้องร่วมกันประดิษฐ์ประดอยธงให้สวยงามนะครับเพื่อนำมาประกวดประขันมาแข่งขันกันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับปีนี้นะครับต้องขอบคุณทางราชภัฏจันทร์เกษมจากกรุงเทพมหานครมากๆเลยนะครับที่มาร่วมสืบสานร่วมสนับสนุนนะครับให้ประเพณีดีงามนี้คงอยู่คู่กับชุมชนบ้านหนองเด่นวัดหนองเด่นแบบนี้สืบต่อไปนะครับกิจประเพณีดีๆแบบนี้นะครับถ้าได้รับการสนับสนุนก็จะได้สืบทอดกันต่อไปยาวๆกันเลยทีเดียวครับด้านหลังนะครับที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นเสาธงนะครับที่เตรียมเอาไว้สำหรับที่จะประกวดประขันกันอันนี้เป็นเพียงเสาธงนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีการนำธงนะครับมาติดกับเสาให้สวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละหมู่บ้านนะครับจะมีวิธีการออกแบบนะครับโดยใช้วัฒนธรรมที่มีอยู่ในหมู่บ้านนะครับในเรื่องของผ้าทอก็ตามในเรื่องของฝีมือการร้อยดอกไม้ประดิษฐ์ประดอยต่างๆก็จะก็จะมาประกวดประขันการแสดงอยู่บนธงสวยงามนี้นะครับเดี๋ยวท่านปลัดอำเภอวันนี้ก็ได้ถูกเชิญมาเป็นคณะกรรมการด้วยนะครับหลักเกณฑ์การตัดสินธงวันนี้เป็นยังไงครับท่านปลัดอำเภอครับ
ครับ ก็ก็จะมีในในส่วนของการให้คะแนนนะครับ ก็จะมีในเรื่องของร้อยคะแนนเต็มนะครับ เรื่องของความสวยงามนะครับ
สวยงามครับ
ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
อื
แล้วก็
ม
ในในด้านอื่นๆอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องติดตามชมในดู
การแข่งขันอีกทีหนึ่งเนาะนะครับก็จะมีเรื่องความสวยงามความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็จะมี
แล้วก็ ใช่ครับ
เรื่องอื่นๆอีกนะครับก็จะดูความเหมาะสมความสนุกสนานเพราะว่าธงอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ทุกคนสวยหมดแหละเชื่อนะครับ แต่ขบวนที่จะแห่ธงก็มีความสำคัญเหมือนกัน แสดงถึงความสนุกสนานแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคี แสดงถึงท่าด้วยลำที่สวยงามนะครับ แล้วก็มาปักขึ้นมาเป็นธงนะครับธงของใครนะครับ จะต้านแรงลมนะครับ ไม่ร่วงไม่หล่นลงมา แล้วก็ยืนตั้งงานตั้งสูงที่สุดนั่นแหละครับ ก็จะได้เป็นที่หนึ่งในการยกธงในวันนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันนะครับ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะและก็การมาครั้งนี้นะคะเราอยากจะมาช่วยส่งเสริมนะคะให้เยาวชนรุ่นใหม่นะคะได้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมนี้นะคะจะได้มีการสืบสานต่อไปนะคะและอีกอย่างเราต้องการส่งเสริมให้กับคนในพื้นที่ให้รู้คุณค่าของวัฒนธรรมเพราะว่าบางทีชาวบ้านเขาอาจจะชินกับการที่เขาจัดประเพณีนี้ขึ้นนะคะแต่ถ้าเรามาส่งเสริมให้เขารู้ว่าเออสิ่งที่คุณมีอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์แล้วก็ควรจะสืบสานนะอย่างเงี้ยก็เป็นภารกิจของเราให้เขาเห็นคุณค่าวัฒนธรรมนะคะ
ครับสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ทางคณะได้มีส่วนร่วมในการเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของเงินรางวัลในการประกวดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
อะไรเงี้ย
ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจที่มีส่วนร่วมกับชุมชน ให้มีการทำงานร่วมกันเป็นทีมมากขึ้นครับ ทางชุมชนได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน โดยการนำวัตถุดิบ สินค้าต่างๆ มาจัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงในเรื่องของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวด้วยกันนะครับ
งานยกธงที่วัดหนองเด่นถือเป็น Soft Power ชุมชนแบบจัดเต็มนะคะ ใครพลาดปีนี้ไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่า The People Show ของเราสัญญานะคะว่าครั้งหน้าจะจัดเต็มเก็บทุกโมเมนต์เด็ด ๆ มาให้ชมกันอีกแน่นอนค่ะ
ที่ชัยนาทเนาะ
ใช่